ตอนนี้เรานะครับ เรา
เอาหน้ายื่นหน่อยเนาะ
ก่อนหน้านี้เราได้ทำการลุยน้ำ ไปครั้งหนึ่งนะครับ และ
ครับผมบาสบุกบี้นะครับจะได้ทำการ พาท่านผู้ชมนะครับ ไปยัง บ่อน้ำที่เขาเรียกว่าน้ำท่วมครับ
ครับผม
อันนี้ก็ผมบาสบุบบี้รายงาน
ครับ
สดจากสถานการณ์ในรถเบนซ์ครับ
และที่เรา
เราเจอไอ้เข้
เราเจอไอ้เข้ครับ
น้ำไปจับมัน
คือตอนลุยน้ำเนี่ยมันเหมือนไก่ทองเดินฝ่าน้ำครับแต่คือผมไม่ช่างภาพครับ แล้วลืมถ่าย มัน Amazing มาก
พี่ที่เลยวนกลับไปอีกรอบนึง
คือมันเหลือเชื่อที่ว่า เบนซ์แม่งนิ่มมากอ่ะ
กลวยไปอยู่ใต้ท้องยังไม่รู้สึก
คือแล้วต่อหน้า กลวยมันชนเอ้ยเบนซ์ชนกลวยแล้วไม่รู้สึกเลยครับ คือแล้วก็มีเด็กเด็กเป็ดคนหนึ่งเอาไฟส่อง
ส่งน้
ส่องน้ำไอ้ผมก็ดีใจ ก็เลยเกิดภาพความประทับใจความทรงจำที่อยู่ที่ไม่สามารถบรรยายได้แต่ เฮียบอกว่า
จะจัดอีกหนึ่งรอบ
คือ จะจัดอีกหนึ่งชุด ซึ่งเราก็เต็มใจครับ
ผมก็เต็มใจครับ
เต็มใจครับ
เพราะผมจะได้ถ่ายไฟ ในน้ำ
<coughs> เดี๋ยวคอยดูครับว่า
ให้พีเอสดู
รุ่นเนี้ยเบนซ์รุ่นเนี้ย มันตีน้ำได้เหมือน banana boat เลย มันแรง
ส่วนทุโก้ มีจังหวะถ้ามันมีคนข้างทางมันจะโดน
คือ คือ เดี๋ยวหยุดพักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวถ่ายใหม่
รอเข้าสถานการณ์
เดี๋ยวเราเข้าสถานการณ์จริง เพราะว่าตอนนี้ยังไม่เจอน้ำ
เรากำลังวนวน
กำลังวนครับมาเจอผู้หญิง โอ้มืดตึ๊ดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามตอนต่อไป ถ่ายต่อนะครับ
มันจะดูดเอาน้ำเข้าไปที่เครื่อง
คือทริปเล็กๆทริปเล็ก ๆ นะครับ การขับรถ ต้องปิดแอร์เพราะ
ขับรถลุยน้ำ
ขับรถลุยน้ำต้องปิดแอร์นะครับ เพราะว่า
ใบพัดมันจะดูดน้ำเข้าไป
ใบพัดเครื่องมันจะดูดน้ำแล้วทำให้เครื่องน็อก ดูดน้ำเข้าไปในเครื่อง เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปครับ
รถเก๋งอ่ะพี่ลุยอยู่หน้าประปาล้อไม่ติดถนนนะพี่ยังลำไปพี่ได้เลย ขึ้นมาก็ต้องจะขวางถนน
ไงอะตะดองตะดองด้วย
ยังไปได้ไม่มีดับ ปิดแอร์เปิดกระจก
เราจะต้องบอกว่าตอนนี้เรานั่งอยู่ที่รถในรถเบนซ์นะครับ ไม่ใช่ 4 wheel
หน้าด้าน
ประการใด
อันนี้คือเบนซ์ 4 wheel นะครับ
ทุก
เบนซ์ยกสูงที่เราลงใน Facebook วันนี้เราจะมาลองของจริง หลังจาก modify ยกสูงมาแล้ว เป็นไฮดรอลิก เอาละครับ เริ่มแล้วครับเอานี่ครับดูนะครับ เราเปิดกระจกเพื่อทำการท้าทายช่วงล่างนะครับ
ครับ
นี่ครับ
ช่วงล่างเขาเจ๋งจริงครับ
เจ๋งจริงครับ
เจ๋งจริง
ถ่ายหน้าหน่อยถ่ายหน้าหน่อย
ขณะนี้นะครับเราจะมาชมภาพ
เหมือนคนอด
เหตุการณ์น้ำท่วม
อ่าฮะ
เล่นจริงครับ เบนซ์จริงๆครับไม่เชื่อดูตาครับข้างหน้าครับ
เบนซ์จริงๆครับ สองตาไหน
นี่คือเบนซ์จริงครับเบนซ์จริงๆครับ
ไอ้เหี้ยเบนซ์จริงๆ
ครับ ขณะนี้เราจะทำการเอาเบนซ์เนี่ยเข้าไปลุยน้ำ ครับ
มัน นี่เราไม่ใช่คน พิเรนนะครับ
แต่เป็นคนบ้าครับ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเชื่อได้หลวงพี่ป้อมต้อง โอลี่
โอลี่ แล้วหลวงพี่ป้อมจะโอ้โห
หลวงพี่ครับ เราทำตรงนี้เพื่อหลวงพี่และพี่เอส
ครับ แล้วก็ให้ พวกสื่อมวลชนที่ ได้เข้าวัดได้มาดู
ตะกร้อวัดป่าจะได้ดู
เราไม่แข่ง
สิตะกร้อวัดป่า
และศิษย์กวัดป่าทุกๆคนจะได้ดูคลิปนี้
ครับ
มึงจะได้รู้ว่าแม่ง
และสิ่งต่อจากนี้ไปท่านผู้ชมจะ
โคตรเท่อะ
ไม่เชื่อว่าเบนซ์รุ่นนี้จะสามารถ บูได้ขนาดนี้เป็นเรื่องจริงครับ
ใช่ ใช่
ครับ
เฮียโดนมา จากใจเฮียเว้ย
เข้ามายัง
เอาเฮียมาแล้วเว้ย
นี่คือสนามทดลอง
สถานการณ์จริงนะครับ
ของเราครับ
นี่คือกลวยที่เฮียเราบี้บทบี้มาแล้วเฮีย
โบครับ เก็บเรียบเลยครับอันนี้เขาก็มาตั้งใหม่อะ
ไม่ใช่ เอ๊ะกลัวข้างหน้า
อ๋อเลย
กลวยหน้าครับโอ้โห
เฮียตีคู่มา
อ๋อนี่ไงครับ
แซงไปก่อนเลย
แซงไปก่อนมึงไปมึงไปมึงไป
ผมกำลังจะเล่นเดี๋ยวก่อน
เชิญครับเชิญ
ไปเลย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 
ไม่ต้องงง
ไม่ต้องมองไม่ต้องมองแล้ว ถ้าน้ำมึงอยู่นี่นะรถเฮียกูสากกระเด็น
สัตว์มึงเบรกแน่เลยเฮียเสียจังหวะกูไอ้สัตว์กลัวน้ำใจหีมดไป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  เดี๋ยวเราต้องวอร์มก่อน
โอ้ยโอ้ย
อ่า
ฟังเสียงเครื่องนะครับบุ้มบุ้ม
เอ้ย
เนี่ยแม่งชะลอเฮียไม่หนุกแล้ว
คือตอนนี้เราเจอพวกใจ
ใจ เขาเรียกว่าหีมด
ครับ ซึ่ง
เล็กมาก
หีหนูว่าเล็กแล้วมดเล็กยิ่งกว่า
นี่ถ้า นี่ถ้าไปจบเลยเนี่ย
ไม่จบครับคือ
จบเลย
ไม่มันเลย
ไม่มันเลย
แม่งไม่มันครับ ดู
ไป
แม่งคานครับดู
ยังผ่าน
หน้าชะลอ
ทุก เห็นน้ำเบรก
ถ้าคุณเห็นเนี่ยเราไม่ได้กลัวน้ำนะครับ
เราจอด
เราจอดเพื่อให้พวกแม่งไป เบนซ์รุ่นนี้ วางเครื่องครับเพื่อ
จะได้พุ่ง
เราจะเทสช่วงร่างของเบนซ์รุ่นนี้นะครับว่า
ครับ
เอาไปทำยกสูงมาแล้วเป็นยังไงบ้าง
พี่ครับเป็นรุ่นนี้ชื่อเบนซ์อะไรครับ
ครับ
เบนซ์ควายครับ
เบนซ์ควายหรือเบนซ์ไอ้เจ้าแล้ว โอ้ยน้ำแตกโอ้ยพระเจ้าโอ้ย เหี้ย เหี้ยจริงๆเว้ย โอ้ย
โอ้ยน้องแข็งเลย
วอร์มวอร์มวอร์ม
ตามบ้านก็มองอะไรวะเนาะ
ไม่มีอะไรครับคือ อีกรอบนะครับ เอาแล้วน้ำแตกน้ำแตกโอ้ย ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร
มันกลวยตรงไหนวะ
เดี๋ยวเราต้องดูครับว่าเราชนกลวยกันตรงไหนนะครับ
โอ้โหไอ้บิ๊กมาเลย
โอ้ยปลาหมึกมาเว้ย ปลาหมึกแม่งตัวช้า
ตัวช้า
มันไปก่อน
อันนี้คือเท่าที่เราเทคช่วงล่างมันแน่นแน่นหนึบแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ที่เราชะลอเนี่ยคือให้คนเดินข้ามแล้วรถปลาหมึกมา
รถฟัง
ไม่ใช่รถปิ้งปลาหมึกครับเป็นรถหนวดปลาหมึก เอาไว้ดูสิ่งปฏิกูลครับ
หรือเรียกสั้นๆว่าขี้ครับ
เขียวเลยเว้ย
ช้าๆเอาละ
เอาละ
เฮียเฮ้ยมาอีกแล้วไป ว้าวเฮ้ยนี่น้ำแตก ไงยังไงโอ้โหชาละวันมาแล้วโอ้โหไก่ทอง ไม่มีข้าวรถครับโคตรเท่อะขั้นเทพว้าวโอ้ยไง
โอ้ย
ไงไง ไอ้หนวดปลาหมึกนี่ครับแม่ง
ท้ายตรงหนวดหมึกเนี่ย
เราไม่ได้ป้อนนะครับเดี๋ยวรถข้างหน้าแม่งปอด
โอ้ย น้องแข็ง เอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยอีกรอบนึงอีกรอบนึงนี่ดู
โอ้ยกลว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 ย
กลวยกลวยกลวยนะกลวยนะ
โอ้แม่งกันลายเลยนี่ว่ะ
กำลังจะต่อยเราชนกลวยกันแถวๆเนี้ย
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะดูซากกลวยนะครับ
นู่น ลอยมานี่ฮะพี่กลวยที่เรา
อ๋อกลวยเนี่ยเหรอ ไอ้เหี้ยมันไปดีดน้ำใส่เราเดี๋ยวมึงดีดใส่กูกูจะกลับไปดีดใส่มึงเหี้ย
ไอ้เฟงยังไม่มาเลย ยังบัง
บางเราก็จอด แล้วก็จอด
กลัวที่ไหนครับนี่จอดในน้ำด้วย
นึกว่าเรือ
บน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 นะเคยคิดในใจไอ้เหี้ยน็อกแล้วมึงไอ้สัส วาย
ไม่ได้น็อกนะครับ เราอัดมาครั้งแล้วแต่แค่ว่าเราลืมบันทึกภาพ
เราเลยต้องกลับมาใหม่
เราเลยต้องกลับมาเพื่อ อ้าวทำไมครับเจอไงครับพุ่ม ไอ้เหี้ยเอาแล้วเหี้ย มาแล้วมาแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้โหน้ำแตกโอ้ยไอ้บ้าโอ้ยเหี้ย สุดยอดครับ ผมไม่บรรยายอะไรมากนอก ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้กินเหล้านะครับมันคือความสะใจของการได้ระบาย ไม่โคตรเชยเลย
โอ้ย น้ำหัวเราะน้ำตาแห้งเลย
เชยมากเลย บอสครับบอสตรงนี้บอสหมด นี่ฝั่งนู้นนี่ถ้าเกิดไม่ปิดด่านนี่
โอ้โห
รับรองครับงานนี้ได้เงิน
ยาวอ่ะ เป็นอุโมงค์อ่ะ
อุโมงค์แน่ๆแล้วจะรู้ว่าไก่ทองเดินยังไง
อ่า
เฮ้ย
จะรอตรงน้
เอาแล้ว
ช่วงรันเวย์ไม่พอ
เอาแล้วเว้ย
ำสั้นไปเยอะสั้นไปไม่ดี
สั้นไปมันสั้นไป
ขอบคุณครับตอนนี้เราจะลองอีกช่วงหนึ่งเอ้ยมึงรีบไปรีบไปเดี๋ยวมึงจะโดนสาด
ผมว่าน้าคนนั้นก็คิดว่าน็อกแน่ๆต้องเข็นนะรอ
แล้ว
<laughs>
ก็ยืนดูอยู่
นะอย่านะอย่าไม่ใช่
อย่านะครับ
น้ายาผมรอรันเวย์อยู่
สิ่งที่พวกมึงเห็นนี่คือกูอุ่นเครื่องนะครับกูจะเปิดนายตัดอีกรอบหนึ่ง
นะไม่ใช่นะไม่ต้องเดินมา
น้าไม่ต้องเดิน
นะอย่าได้สะเอิดนะครับน้าอาจจะโดนปิวก็ได้นะครับเหมือนกลวยนะครับ ผมเตือนแล้วนะ ผมรู้น้าเป็นคนดีแต่ น้าอย่าสะเอะ นี่คือ
ตาแห้งหมดแล้ว
การลองรถต้องลองตอนน้ำท่วม
รถจะนะอย่า
ฟิตแน่นนะอย่า
แล้วจะไปยุ่งอะไรกับกล้วยนะ เดี๋ยวมันก็กระเด็นไปอีก
ครับนี่ครับนะ
เฮ้ยเหมือนนางเขารู้ไงไม่รู้
เหมือนน้าจะรู้ครับไปเลื่อนกลวยให้เต็มที่เลยเต็มที่เลย
นะนะเคลียร์ให้นะเคลียร์ให้
ถ้าน้ำไม่หลบนะเปียกนะเนี่ย
อันนี้ลองระวังเพื่อ เฉียดแล้วเฉียดแล้วเริ่มแล้ว
มันจะสาดไปถึงเขาเดี๋ยวให้เขาไปก่อน
มึงสวยแน่นะมึงสวยแน่
เอากูคิดว่ามึงทำอะไรมึงรออะไรกันเนี่ย
คือ
มันเป็นช็อตสุดท้ายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะน้าคนนั้นก็คงคิดว่า อ๋อต้องการแค่นี้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะให้สัญญาณนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมขอรอฟังแล้วกันนะครับว่าสัญญาณคืออะไรถ้าผมบอกเฮียแล้วนี่ทันทีครับ
เคลียร์แล้วที่สองตัว ถอยถอยถอยพื้นที่ไม่พอพื้นที่ไม่พอ
อ่าถอยก่อนเดี๋ยวรันเวย์ไม่พอ
ไม่พอครับพื้นที่ไม่พอ
ครับตอนนี้เราถอย
จราจรติด
รอระยะเพราะว่าจะมีน้ำท่วมอีกแค่ช่วงนิดนึงครับ นี่ครับประมาณอีกสัก300 เมตรได้
ย้อนหลังเลย
โอเคนะครับเอารีบไปครับพวกมึงรีบไปครับ <laughs> อ้าวเป็นอะไรครับหัวเราะอะไรครับคุณน้อง มาเหอะไอ้เหี้ย ไอ้พวกทำกล่องไฟมึงมาเหอะ ไอ้เชฟอะตัวดีเลยรอดเลยนะมึง
เชฟมือหนึ่งเชฟมือหนึ่ง
มาเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
แม่งลึกด้วย
ลึกด้วย
ฟุตบาทหายเลย
งานนี้นะครับ กรุณาดูคนฝั่งซ้าย เขาอาจจะเปียกหรือไม่หรือเขาลุ้นจัดจนกระเด็นกระดอนออกจากเบนซ์นะครับ
เตรียม เร่งแล้วเร่งแล้ว
เอาเหี้ยแล้วเหี้ย เดี๋ยวเอาเลยเว้ยยังครับ
ยังจะต้องรอให้มันไปถึงสุด
เอา
เอาแล้วเหี้ย แตกแล้วครับว้าว เหี้ยจริงๆครับ หมดโอ้พระเจ้า ครับ เราไม่ได้ตัดต่อครับนี่ครับนี่คือตาเบนซ์ ของแท้ หมดแล้วครับหมดแล้วครับโอเคครับอันนี้รายงานสดจากสถานการณ์จริงณวันที่
29
29 กันยานะครับปี55ณเวลา กี่ทุ่มครับคุณบาส ส้นตีน
2 ทุ่ม
ประมาณ2 ทุ่มครึ่งหรือ3 ทุ่มครับหลังจากเราเล่นตะกร้อเสร็จเราก็มาดูสถานการณ์นี้และได้มาลองช่วงล่างที่ทำ 4 wheel off road
ถึงก็อึ้ง
นะข้างทางไม่เคยเจอครับเบนซ์ลุยน้ำ
นะถึงก็อึ้งเลย
เบนซ์รุ่นนี้ถ้าเบนซ์รุ่นนี้เขาเรียกว่าเบนซ์ประวาน โอเคครับ งั้นเราจบคลิปแค่นี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ เอาคลิปนี้ไปเปิดให้หลวงพี่ป้อมดู รับรองว่าหลวงพี่ป้อมจะต้องชอบ
เบนซ์ยกสูง
เบนซ์ยกสูงลุยมาแล้ว
ยกสูงจริงๆเนาะ
โอเค